นี่ก็ไม่เคยเป็นร้านเพชรเลยนะคะ จนเนี้ยเพิ่งเอาตู้มาวางเมื่อเดือนที่แล้ว เพื่อนบ้านยังถามนะคะอยู่กันมา2 ปี อ้าวขายเพชรเหรอ หรือแม้กระทั่งเนี่ยค่ะเราอยู่ตรงข้ามปาเต้ฟิลิปเนี่ยประตูชนกันเลย น้องที่ปาเต้ฟิลิปถามขอโทษนะคะ 6 เดือนผ่านไป พี่ทำอะไรคะ คือลูกค้าหนูถาม <laughs> คือเขาก็ยังไม่รู้เลยว่าเราทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็แอบนั่งขำกันอยู่นิดนึงเหมือนกัน สวัสดีค่ะ ปุณรัตน์ ปฐมอัคราโรจน์ค่ะ ที่รู้จักกันในนามดร.ไดมอนด์ค่ะ ปัจจุบันก็ ทำธุรกิจนะคะ เพชร Guardian Diamond หรือว่าเป็นที่รู้จักกันก็คือชื่อเพชรสายมูค่ะ ถ้าเอาจุดเริ่มต้นเลยก็คือเป็นนักวิเคราะห์อัญมณีนะคะ คนจะเรียกดร.ไดมอนด์เรียกคุณหมอ แต่จริงๆไม่ได้เป็นหมอนะคะ ไม่ได้จบแพทย์ค่ะ แต่ว่าจบเป็นการวิเคราะห์อัญมณีศาสตร์ ก็คือสถาบัน GIA Gemological Institute of America ก็คือวุฒิเป็นนักวิเคราะห์อัญมณี พื้นเพก็คือเริ่มต้นจากการขายเพชรก่อนช่วยธุรกิจที่บ้านนะคะ ซึ่งก็เป็นร้านเพชรมาแล้วก็อยู่แบบนั้นมา 20 ปี แต่ว่าเรื่องของความที่เราเรียกว่ามักจะใช้คำว่าไม่วิทยาศาสตร์เนาะก็คือเรื่องของการที่แบบเราอยู่ในสายมูเห็นเรื่องของการแบบทรงเจ้าไหว้พระหรืออะไรแบบนี้อันนี้เป็นพื้นฐานของที่บ้านที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็ก ดังนั้นก็เลยเป็นแบบเหมือนสองโลกที่ไม่ควรจะอยู่ด้วยกันแต่มันอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เราเด็กโดยที่เราไม่รู้ตัว ถ้าเริ่มต้นเลยอะเรามองว่าจริงๆเป็นเรื่องพลังงานนะคะก็คือจากการที่แบบพอเราฝึกสมาธิได้มากขึ้นดีขึ้นก็คือเริ่มต้นจากการที่ตอนที่เราแบบเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมเนาะได้พักนึงอะค่ะก็มีโอกาสได้ไปอินเดียแล้วพอไปอินเดียปุ๊บเหมือนทุกอย่างมันเริ่มพลิกมาจากตอนนั้นเราเริ่มแบบรู้สึกว่าเอ๊ะเราจับพลังงานได้มากขึ้นตรงนี้ energy ดีนะตรงนี้ไม่ดีเลยไม่ชอบอยู่แล้วอึดอัดมันเริ่มจากตรงนั้นดังนั้นเรารู้อยู่แล้วว่าของทุกชนิดหรือแม้กระทั่งเพชรหรือพลอยเองค่ะที่แบบตัวเราเองมีโอกาสได้สัมผัสมากกว่าคนอื่นเราก็เอามากำเอาลองมาสัมผัสดูแล้วเราก็พบว่าแต่ละอย่างเขามีพลังงานที่ไม่เหมือนกัน ทีนี้มันก็มาจนถึงวันที่มีลูกค้าท่านหนึ่งอะค่ะซึ่งเขาไปเที่ยวเมืองนอกแล้วเขาก็ซื้อเพชรดิบกลับมาพอเราจับไปปุ๊บค่ะก็คือวันที่เขาเอามาให้เราทำตัวเรือนคือเราก็ตื่นเต้นมากสิ่งที่เรามาทำอะนอกจากดูก็คือเรามากำพอเรากำเสร็จปุ๊บสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพลังมันพุ่งออกมาค่ะมันเหมือนเราเจอผู้ใหญ่ใจดีมากๆคนหนึ่งที่แบบเฮ้ยรู้นะว่าคนนี้บารมีเยอะมากพลังเยอะมากเลยแต่ว่าไม่ดุ วันแรกที่เราทำไม่มีเพชรเลยแม้แต่เม็ดเดียวค่ะตรงนี้คือไม่มีเลยเรามาในช่วงโควิดหนึ่งดังนั้นเนี่ยการนัดคุยกับเจ้าของเพชรทุกท่านนะคะคือคุยทางโทรศัพท์ล้วนๆ 100% ก่อนที่เราจะเปิดออฟฟิศที่นี่3 ปีที่เราทำมาคุยทางโทรศัพท์ทั้งหมดและเคสที่ได้เป็นรีวิวที่ส่งเข้ามาแล้วเราก็โพสต์ใน Facebook มาตลอดนั่นคือเคสจริงที่มาจากการคุยโทรศัพท์ทั้งหมดเลย คลาสสิก Guardian Diamond ที่เราคุยกันอยู่ตอนนี้ว่าต้องนัดคุยอะค่ะ คือเราจะไม่สามารถจ่ายเพชรให้ถูกต้องถูกคนได้เลย ถ้าเราไม่รู้ว่าคนคนนี้background เขาเป็นยังไง ความต้องการเขาคืออะไร ปัญหาของเขาคืออะไร energy ที่เขาต้องใช้มันมากน้อยแค่ไหน มันก็เป็นการพูดคุยเพื่อทำความเข้าใจด้วยว่าแบบเขาต้องการอะไร หรือว่าเพชรเม็ดไหนจะเป็น energy ที่เข้าไปช่วยปลดล็อกให้กับเขาให้แบบหลุดออกจากปัญหานั้นได้ เริ่มแรกเลยอ่ะคือเราก็มองว่าแบบใครที่จะอยากได้เพชรก็คือต้องเป็นคนที่อาจจะแบบกำลังมองหาทางออกของชีวิตในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่ชอบเพชรด้วย จริงๆอ่ะทาง Guardian Diamond อ่ะเหมาะกับทุกคน คือทุกคนอ่ะควรจะมี Guardian เพราะทุกคนมีปัญหาในแบบของตัวเอง แล้วบางทีหลาย ๆ ครั้งเราก็ออกจากปัญหาตรงนั้นไม่ได้ ดังนั้นจริง ๆ การมี Guardian Diamond คือตัวช่วยที่เข้าไปช่วยเคลียร์ energy ลบเพื่อให้เราอ่ะสื่อสารกับตัวเองแล้วแบบหาคำตอบเจอด้วยตัวเอง ดังนั้นถ้าถามทางนี้เราก็จะบอกว่ามันมีหลาย ๆ ครั้งที่มันมีหลาย ๆ อย่างที่เป็นการตัดสินใจหรือคำตอบที่มาแล้วมันไม่วิทยาศาสตร์เอาซะเลย แต่ว่าถามว่าใช่ไหมใช่ ดังนั้นจุดสูงสุดของ Guardian Diamond คือจุดที่ทุกคนที่เป็นเจ้าของเพชรได้รับเพชรไปแล้วเคลียร์ energy ออกแล้วกลับมาตัดสินใจทุกอย่าง ด้วยความมั่นใจด้วยความรู้สึกที่มันมาจากลึกๆของตัวเองจริงๆค่ะ จริงๆ การทำการตลาดเป็นการทำการตลาดนะคะ แต่ว่าความมูเป็นความมู ถ้าถามทางนี้เราก็จะบอกว่ามันแยกกัน เพราะว่าถ้าเรามอง Guardian Diamond อันนี้คือ Product ชิ้นหนึ่งคือสิ่งที่เข้ามาช่วยเคลียร์ energy ลบให้กับตัวเจ้าของ แต่ว่าการตลาดมันคือการที่เราจะทำยังไง ที่จะพา Guardian Diamond ของเราไปเจอกับเจ้าของที่ถูกต้องให้ได้มากที่สุด เพื่อให้เจ้าของคนนั้นได้กำจัดพลังงานลบให้มีชีวิตที่ดีขึ้นให้มีความทุกข์น้อยลง อันนี้ถ้าให้ทางนี้มองเราจะมองแยกเป็น2ทางหน้าที่ของเราคือพาเขาไปให้ถึงจุดที่ได้เจอกับเจ้าของ